วันนี้มา,าก็มากับสยาละกรนเป็นไงบ้างเอ่ยครับวันนี้ก็ดีใจมาก,มากครับแล้วก็คือเป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่ได้ร่วมางาน,นกับาละอนในรูปแบบที่เป็นงานเปิดของตุจ๊จีนแบบนี้ออครับแล้วก็ส่วนตัวก็คือที่บ้านเป็นแบบว่าเชื้อสายจียนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นตอที่บ้านบ้านเราก็จะรับทีกับเทศกาลเยอมากครับก็ววดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผ้าละกอนวันนี้วัี่แบบว่าจัดใหญ่มาก จริงก็มีเห็นในโซเชียลผ่นานๆนะครับรวเห็นของพ<ม>ี่ๆศิลปินท่านอยู่นครับแล้วก็วันนี้ก็เหมือนเป็นโอกาสของเราครับก็ดีใจมากๆที่ได้มีส่วนของเรานะครับแล้ววันนี้มากับคุณดีด้วยใช่ครับเห็นที่ดีบอกว่าไม่ค่อยได้ร่วมง,งานกับดีเลยใช่ใช่จริงๆคืออันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบร่วมง,งานกันสองคน<ม>ก่อนหน้านี้อาจจะมีหลายๆคนนะแต่ว่าอันนี้เป็นอีเวนต์แรกด้วยครับที่เราได้ทำงานและวันนี้เรามีโชว์พิเศษอะไรคะ อย่าให้รอติดตามวันนี้มาในทีมอะไรวันนี้มาในทีมเจ้าพ่อใช่ไหมนี่ก็เป็นทีมแบบว่าจุดจีนนี่แหละครับแต่ว่าคือจริงๆไม่เคยไม่เคยใส่อะไรแบบนี้เลยนะนี่เป็นแบบครั้งแรกก็แอบ ดด้ส่่นนิึงรู้สึกมีพลังไหมคะกับชุดนี้ใส่แล้วยังไงบ้างก็รู้สึกแปลกตาดีเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่เคยแบบใส่อะไรเลยครับก็น่าจะเป็นลุคใหม่ที่ทุกคนได้เห็นกันแต่ว่าพอเป็นแฟนเห็นก็มีการ์ดกันแล้วนะคะเอออขบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับจริงๆก็ตอนแรกก็ยังแบบเขินอนิดนึงเพราะว่าแบบไม่เคยใส่เลยครับแต่ว่าพอแบบไม่รู้ว่าทุกคนชอบทุกคนชอบก็โอเค ก็ได้คอหวยคอเป็นหมือนันค่ะครับครับผมก็ขออวยพรปีใหม่จริงจริปีนี้นะครับผมปี2023นะครับแล้วก็ซินเจียอยู่อีกซินี่โพชัยนะครับอ่างทอ็นตัวกลานะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผมแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆนะครับร่ำรวยเฮงๆนะครับเงินทองไหลมาเรื่อยๆชิ้นนี้วันเที่ยวด้วยเราแบบว่ามีเพียมมาช้อปปิ้งที่สยามรังกาอะไรดีเอ้ ไต้องเตรียมมาอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในสายช็อปถ้าเราว่างเราก็เราก็อยากจะเอ่รียกว่าช็อปปิ้งก็แบบผ่อนคลายผ่อนคลายไปนิดเองจะมพี่ชวนที่ดี่ชอบไหมคะชอบเลยไหมวันนี้จะต้องถามเคาก่อนแล้วไปด้วยกเจอใจอะไรนี่รับเฟรยอะไรให้ตัวเองนะคะเฟรยอะไรให้ตีวเองเป็นเซ็กซ์อะวันนี้คะอ่าเฟอะไรให้ตัวเองนะเออจริงผมอยากได้กำไร มีห่อหนึ่ง่รับผมตก็กำลังเก็บเงินอยู่เลยกันเก็บเงินอยู่เลยกันเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวอาแสดงว่าคือนี่กัว่าอาจจะเป็นสองวันให้สหรับเราใช่ใช่กำลังนิ่งอยู่กำลังนิ่งอยู่ปกติมกามีม้วยมีกิจกรรมเที่บ้านเี่คือปกติที่บ้านของกก็จะแบบมีไหว้เจ้าหรือแล้วครับเมื้อวานก็เป็นหวันไหว้เนาะที่บ้านของกินไหว้เจ้าแล้วก ก่อนหนะ้าก่อนหนะ้าช่วงวันจุดจีเนี่ยในช่วงทำรับของเรเนี่ยเราจะแบบมารวมตัวกันอยู่ด้วยกันกินข้าวอะไรกันแต่ว่าโชคดีว่าที่ผ่านมาคือใกล้ใกล้วันเกิดคุณแม่พอดีครับก็เลยถือโอกาสรวมยอดเลยเลยจุดจีแบครับวันนี้มีการอะคะเลยเปไหนมาโอ้โหนิดใจมากๆนิดใจมากจริงๆก็ไม่ไม่ได้มี ในส่วนตัวของวินแบบไม่ได้มีเว้นเ,เปิดมากเท<ม>่าไหร่ส่วนใหญ่เป็นแบบไลฟ์ลมาหมายห้าว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันที่เรจะได้เจอแฟนๆต่อหน้าก็ดีใจมากแล้วเนี้อากาศกับเมื่อกี้แดดร้อนมากาบบ<ช>มนลครัแฟนสู้มากเห็นแล้วค <c oughs> ือแบบเห็นบางคนคือมางแต่เช้านะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับอยากเจอแล้วเหมือนกันครับเดี๋ยวเราเราได้เจอกันแน่น,นอนอยให้คุณเนคนที่ไหนที่ี่ไหนที่หม มิลานใช่ไหมครับโอ้ดีมากๆเลยครับสนุกคือต้องต้องบอกก่อนอยนี้ว่าครั้งแรกเราไปเราตื่นเต้นมากๆเพราะนั้นเป็นครั้งแรกของเราแต่ว่าครั้งที่2ที่เราไปคือล่าสุดเนี่ยครับก็ยังบอกว่าตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าจริงๆเราไปในฐานะ V A แบรนด์ด้วยครับก็ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรามีไปด้วยกับตำแหน่งอะไรอย่างงเี้ยครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆศิลปินระดับโลกที่เราชื่นชอบอยู่แล้วด้วยครับมีประทับใจอะไร คือชอบชอบชุดข,ของคอลเลคชันนี้มากของฟอลินนอครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยคือผมเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าแบบหลายชั้นซึ่งแบบค,ค,คอลเลคชันของคอลเลคชันเนี่ยคือมันมันตอบโจทย์เราแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่เราได้ใส่ง่ายๆแล้วก็ใส่ได้หลายชิ้นมากใช่ค่ะใช่ ตั้งแต่ลงเครื่องเลยก็มีแฟนๆแ,แบบไปรอที่สนามบินเนี่ยครับผมแล้วก็มีแฟนๆที่ไปรอที่งานเราด้วยครับผมก็น่ารักมากๆดีใจ,จมากจริงๆอยากคือถ้ามันมีโอกาสมีทามมิ่งแบบยาวกว่านี้ก็อยากสเปน e n d ขอยู่กับแฟนๆทีนี่มากกว่านี้ด้วยครับแล้วรอโอก,อกาสครั้งหน้าครับแปลว,ว่าสั่งแฟนต่างชาติาตาาก็อาจจะได้เจอแน่นอนแน่นอนครับเหรือว่าสุดจะไม่ถนน่ายรูปจะได้ไหมใช่ครับก็ ื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆเป็นแฟนมีต์เดี่ยวอนแรกเลยเนาะแล้วก็คือก่อนอันนี้เราไปก็มีพี่ๆเพื่อนๆอะไรไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นแฟนมีตเป็นโชว์ของเราเดียวเลยครับก็จะตั้งใจ2องคนดครัเตรียมตัวดีๆค่<ล>ะเตรียมความพิเศษอะไรยังไงบ้างเอ่อเตรียมความพิเศษแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆคือด้ยวยความที่เป็นโชว์แรกที่เป็นเดี่ยวของเราด้วยครับเราก็อยากทำให้มันดีทำให้มันแตกต่างจากที่เราเน้นทำทั้ง อก,ก็แบบนี้เรามีอะไรบ้างแค่จะอะไรเป็นแบบครับผมก็ปีนี้ก็จะมีะซีรีส์2เรื่องนะครับก็เรื่องอ e ีดิกมาที่เล่นกับน,น,น้องพีเลยครับแล mm ้ว hmm. อีกเรื่องหนึ่งก็นิวบิวตี้ครับก mm ็เ hmm. ล่นกับพี่แบเปิร์นทนครับก็ฝากสองเรื่องนี้ด้วยตอนนี้ขั้นนตองไหนทะทำอะไรเออตัวของอ e ีดิกมาเนี่ยเรากำลังตอนนี้กำลังเริ่มจะบท็อบด้วยกันแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยว เริ่มลงคิวถ่ายเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากระบวนการก่อนที่จะถ่ายของเรื่องนี้จริงๆคือพวกเรามีเบื้องหลังเยอะมากที่แบบจะต้องเวิร์กช็อปจะต้องเทสรอยสักอะไรต่างๆอะไรที่เป็นโปรเซสเบื้องหลังของกางแอนดอมานและตัวเราเองก็ต้องทำกันบ้านกับคนตรงนี้หนักใช่ <ๆ S 2> ใช่ค,ใชครับคือมีมีแอคติ้งโค้ h ที่ที่คอยดูเราสุดตัวด้วยอะไรครับดูทีมการแสดงสุดที่นะครับแล้วก็ในในจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราก็อยากจะ เรียกว่าไปเทคคอร์สไปเรียน mm. เพิ่มเพื่อเรื่องนี้เพเื่อเฉพาะในเสียงของเราด้วยครเรื <c oughs> อ่องได้รับตัวคาแเตร์มองเร่มีคอร์สใหญ่กันมุขต่างๆมากเลย mm. คือต้องบอกอีนิดมดหนี่ไกลตัวผมมากเลยเพราะว่าจริงๆก็ไม่สะอยเลยกันแต่ว่าคือต้อบอกว่าไกลตัวามากๆแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่เราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สัมผัสนนกับจอมอนต์มากเท่าไหร่ <c oughs> ส่วนอีกเรื่องหน,นึ่งเนี่ยก็จะเป็นเล่นเป็นนักศึกษาไปด้วยครับผมที่จะมีเรื่องราวความต่าที่ เป็นเรื im, ่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนแบบดูเรามาจากนีนี่ยันครับซึ่งเราก็ต้องไปทำความเข้าใจเราต้องเป็นใช่ก็ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นหรือเปล่าตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆคือเห็นเห็บแบบว่าเริ่มทำงานกับหลายๆคนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่แบบได้ร่วมงานกับนักแสดงพี่ๆเพื่อนๆใหม่ๆอะไรเงี้ยเราจะแบบตื่นเต้นหรือเปล่า แล้วเรื่องของผลงานเพลงแบบนี้จะมีมาบแบบให้แฟนรอติดตามของเราจริงๆจริงๆเราก็าอยากนะแต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูฟีดแบ็คคือรวมก่อนว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็สามารถทําได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับปีนี้ใช่ไหไมครับจริงจริงคือผมเนี่ยทำงานตา่างประเทศ อยารที่ได้ทํางานกับชาวต่างชาติมากขึ้นหรือว่าทํางานร่วมกับวงการของต่างประเทศมากขึ้นนะครับโดยเรื่องโควิดที่ดีขึ้นแล้วสถานการณ์ดีขึ้นแล้วประเทศเปิดแล้วอะไรครับเราอยากจะเปิดประสบการณ์ไปไหนอันนี้สปอยอะไรหรือเปล่าให้ไปใช้ในคอร์สอะไรหร,รือเปล่าอะไรหรือเาล่าตาผมตาฝาก็ไะ้ขาฝา ได้เลยครับผมก็ฝากด้วยนะครับฝากทุกคลงานของวินเวอรวินด้วยนะครับของผมเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านซีรีส์นะครับหรือว่าด้านในวงการแฟชั่นเองก็ต่างนะครับผมแล้วก็ในวงการเพลงในเรื่องของเพลง,ลน,ะออะงนะครับผม,มก็อยากจะฝากคนติดตามนะครับผมยังไม่การติดใจกันนะครับขอบคุณค่ะขอถ่ายรูปมาก